ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรา มาถึงที่ ม่อนแจ่มแล้วครับ จะเห็นว่ามีรีสอร์ทโหเยอะแยะเลยแล้วก็รถที่เขามาเที่ยวกัน ที่เห็นจอดอยู่นี่เต็มไปหมดเลยนะครับด้านหลังนี่เป็นรีสอร์ทอะไรนะ ม่อน
ม่อนอิงดาว
อ๋อม่อนอิงดาวนะครับ แถวแถวนี้ตามถนนทั้งสองข้างทางเนี่ย เป็นรีสอร์ทที่พักทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมสองคนก็จะพาไปชมบรรยากาศ รอบๆในบริเวณแถวนี้เลยนะครับ
บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นที่รีสอร์ทพักด้านบน เนินเขาด้านโน้นนะครับ มันน่าจะเรียกว่าม่อนม่อนน่าจะเป็น แปลว่าดอย อยู่ด้านบนสวยงาม แล้วก็จะ มีที่ ปลูกผัก แนวขั้นบันได ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆบริเวณด้านนู้นก็จะเป็น ไม้สร้างผสมกับกระจกแล้วก็เป็นเต็นท์ เต็นท์แบบนั้นดาวได้ด้วยนะ สีขาวๆอ่ะ
อืม
อันนี้เรายังไม่ได้ไป ไปนอน
เป็น เป็นเต็นท์มีเต็นท์แบบกระโจมมีเต็นท์แบบโดมแล้วก็เป็น
วงกลม
เป็นแบบหลัง เป็นบ้านหลังเป็นโดม
อากาศเย็น
วงกลมอากาศตอนนี้เย็นเนาะ
เย็นมาก
อากาศเย็นดี
เย็นดี
เสร็จแล้วเขาก็จะทำเป็น อ่าปลูก ปลูกผักหรือปลูก
แต่กระลำ
กะหล่ำหมอปลูกกะหล่ำเป็นอ่า
เป็น
ขั้นบันได
บันไดลงมา
โอ้เต็มไปหมดเลยอยู่แถวนู้นใช่ไหม มีภูเขาหลายลูกเลยนะครับสุดลูกหูตาเลย กับบรรยากาศรีสอร์ทด้านโน้นโอ้รีสอร์ทเยอะมากเลยนะครับ รีสอร์ทเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศอีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านหลังของ ของพวกเรานะครับว่า
เป็นยังไง
บรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ อุณหภูมิ
ไม่ได้เสียงอะไร
นี่ครับบริเวณด้านนี้ที่ เป็นที่พักรีสอร์ทนะครับของ
ม่อนอิงดาว
ม่อนอิงดาวนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านโน้นเลยนะครับ ม่อนอิงดาวบริหารโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่มนะครับ โอ้นี่ครับ บรรยากาศของม่อนอิงดาวที่อยู่ด้านล่าง มีเต็นท์กระโจม โอ้โหบรรยากาศสวยงามมาก อ่าตอนนี้เซลฟี่นะได้บรรยากาศ
เซลฟี่หน่อย
เซลฟี่หน่อย
เป็นเซลฟี่เป็นทำรูป
ได้บรรยากาศที่สวยงาม
โปรไฟล์
ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักที่เป็นหลังนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบ แล้วก็ก็มีเต็นท์ด้วย
อุณหภูมิ
โอ้โหเต็นท์หลังใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ้โห บรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศ
บรรยากาศตอนนี้อุณหภูมิกำลังดีครับ ยี่สิบสาม องศา
ยี่สิบสามตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ
ณจุดที่อยู่ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
โอ้สิบแปดนาฬิกาอ้าว ตอนนี้มีฝนตกแล้วครับ ลงเม็ดแล้ว โอ้ บรรยากาศดีเลยนะครับ ม่อนอิงดาวอยู่บริเวณนี้ มีที่เป็นเต็นท์ ให้เราได้เช่านะครับ เต็นท์เท่าไหร่ยังไม่ทราบ ต้องไปถามประชาสัมพันธ์นะ ก็ เต็นท์โดม ที่อยู่ด้านโน้น มี terrace terrace ด้านหน้า ส่วนด้านล่างนั้น อ่า เป็นปูนนะลักษณะของที่พักเหมือนกันนะ แต่ว่าอยู่ด้านบนนะ เป็นที่นั่ง กิน หมูกระทะ นี้เรามองเห็นวิวเนาะ เห็นวิวหมู่บ้าน อยู่ด้านโน้น
เป็นวิวหมู่บ้านของชาวบ้าน
เออ ของชาวบ้าน
ตอนนี้กำลังเกิดการ เคลื่อนย้ายครับ
อืม
จากเดิมที่ทานหมูกระทะชมวิว
เออ
ฝนลงเม็ดก็เลยต้อง
บรรยากาศ ฝนลงเม็ด ก็เลยต้องย้ายเข้า
เข้าที่พักแล้ว
ร่ม
เรายังไม่ ยังไม่ได้สั่งอาหารมา มากินเผอิญฝนมาแล้ว
เออ
ขัดจังหวะ
โอ้โห นี่ท้องฟ้าอยู่ด้านบนปกคลุม เต็มท้องฟ้าเลยนะครับ อันนี้ฝนกำลังลงเม็ดอยู่
โอ้ยฝนตกใส่ซื้อแล้ว
อืม โอ้ย บรรยากาศ ชอบจริงๆ แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยผมว่าจะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ นี่ครับมาอีกชั้นหนึ่งเราสามารถที่จะมองเห็น วิวด้านบนนะครับ หลากหลายเลย อยู่ตรงบริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ ที่พักนะครับ ที่อยู่ด้านล่าง โอ้มีให้ชม มีให้ พักเยอะแยะเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะมาสอบถามที่ ประชาสัมพันธ์นะครับ ติดต่อสอบถามห้องพัก ม่อนอิงดาว นี่ครับบรรยากาศที่ม่อนอิงดาว ที่อยู่ในม่อนแจ่มซึ่งเป็น เรียกว่าโครงการหลวงหนองหอยนะครับ เป็นเป็นส่วนหนึ่งม่อนแจ่มนี่เป็นส่วนหนึ่งในที่อยู่ในอำเภอ แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โอ้บรรยากาศดีมากครับ
สัมผัสได้ถึงโอโซนที่เรา มีความรู้สึกเย็น เราได้สูดอากาศได้ดี
ครับ
ตอนนี้มีโควิดเราก็ต้องป้องกันนิดหน่อย
ป้องกันไว้ก่อน ตอนนี้เรารอ ให้ทาง ทางประชาสัมพันธ์เขาว่างก่อนนะครับแล้วเราจะเข้าไปสอบถามในเรื่องราคา
จะหาราคามาให้ครับ
ที่พัก
ดูมาตั้งนาน
นะครับ
จะได้รู้ราคา เต็นท์ราคาเท่าไหร่ห้องพักจริงราคาเท่าไหร่ห้องพักที่เป็น
เออ ครับ
เสมือนบ้าน
อืม
ราคาเท่าไหร่
มันมีหลายแบบ
รวมทั้ง
เป็นบ้านเป็นหลัง
อาหาร
อ่าว่างแล้วว่างไป ว่างเลยครับขอสอบถามราคาห้องพักหนะครับ
ค่ะลูกค้าสนใจช่วงไหนคะ
ห้องพัก คืนนี้มีมีห้องพักกี่แบบกี่ราคาเนาะ
วันนี้จะเหลือแค่สองห้องค่ะ
อ๋อในสองห้องเหรอ
ใช่
เป็นแบบไหนครับ
เดี๋ยวให้น้องพาไปดูห้องไหมคะ
ครับผม
ได้ค่ะน้ำมัน
ตอนนี้เขามีห้องพัก หลายแบบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีแบบในราคาเท่าไหร่นะเผื่อ
ถ้าเป็นบ้านเป็นโดมห้องที่นอนได้สองคนราคาอยู่ที่สองพันสองรวมอาหารเช้าสองท่าน
ครับ อืม
อ่าถ้าบ้านเป็นหลังที่นอนได้สี่คนราคาอยู่ที่สองพันเก้ารวมอาหารเช้าสี่ท่านค่ะแต่ถ้าเป็นเต็นท์ธรรมดาสองคนห้าร้อยสามคนหกร้อยค่ะ
อืม อืม สองคนห้าร้อยสามคนหกร้อย
ใช่เฉพาะเดือนนี้อ่า แต่ถ้าเดือนธันวาเต็นท์ธรรมดาจะอีกราคาหนึ่งนะคะ
มีราคาหนึ่ง
ใช่
อันนี้ราคาที่พูดเสาร์อาทิตย์ก็ก็ราคานี้นะ
ราคานี้
อ๋อราคา
ราคานี้ตั้งแต่เดือนตุลาถึงเดือนกุมภาราคาจะอยู่ที่สองพันสอง เดี๋ยวให้น้องพาไปดูห้องนะ
อืมครับผมไปไปดูห้องครับ
ค่ะ
ที่ ที่ที่ที่ไปดูห้องเนี่ยเป็นเป็นหลังนะหรือว่า เป็นห้องนะ เป็นห้อง ที่
เรากำลังจะไปดู
มีเตียง
ห้องพักที่เป็นห้องนะครับ มันมีหลายแบบ ให้เลือกกัน
เป็นห้องนี่สองพันสองใช่ไหม โอ้ห้องกว้างเลย
สองพันสอง
อ๋อห้องกว้าง มีเตียงนอน แอร์แอร์ไม่ได้ใช้อากาศเย็น โอ้มีตู้เสื้อ ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ อืม ห้องน้ำมีน้ำอุ่น ติดน้ำอุ่นอยู่แล้ว ครับบรรยากาศห้องน้ำ ผ้าห่มหรือ
ผ้าห่มจะมีให้สองผืนนะคะ
ให้สองผืน
ใช่
อ๋อแต่ว่าอันนั้นไม่มีห้องน้ำห้องน้ำเราก็มาเข้า
ห้องน้ำรวม
รวมแต่ว่าถ้าเป็นโดมนี่มีห้องน้ำไหมฮะ
ใช่ ใช่อ่าเป็นโดมก็จะมีห้องน้ำจะแยกออกมาข้างๆห้องน้ำในตัวเหมือนกัน
ห้องน้ำแยกต่างหาก
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ครับ
เต็นท์ราคาห้าร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็น ห้าร้อยต่อห้าร้อยต่อสองคน
จุได้ สี่คน
ใช่ค่ะห้าร้อยต่อสองคนถ้าหกร้อยก็สามคนแปดร้อยก็
อ๋อ ห้าร้อยสามคน
ใช่
แต่เต็นท์นี่คือจุได้สี่คน
อืมค่ะ
อืม
โอเค
โอ้อากาศดีอากาศดีอย่างนี้ตลอดเลย
เต็นท์จุได้สี่คน
ค่ะก็แบบนี้ตลอดเลยค่ะ
โอ้เตลอดเลย
ใช่
โอเค เอ๊ะหมูนี่ถ้าถ้าเกิดว่าเราสั่งกินหมูย่างเนี่ยถ้าเราไม่ได้พักเราก็กินได้ เย็นอยู่นี่ เย็นสั่งเย็น
เรากำลังจะไปดูเต็นท์ ราคาสองคนห้าร้อยบาท เป็นลักษณะเช่นนี้
อ๋อ ห้องน้ำก็กว้าง แต่เพียงแต่ว่าห้องน้ำห้องน้ำรวมที่ที่อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
อืมตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้ก็มีไฟ
อ๋อมันจะ
จะมีผ้าห่มให้มีหมอนนะครับ
มันจะเป็นห้องอาบน้ำ อ๋อ
สำหรับ
จะมีเป็นห้องอาบน้ำให้แล้วก็ห้องส้วมแยกต่างหาก
สองถึงสี่คน
อืม โอเคเป็น
บ้านขอนไม้ค่ะ
บ้านขอนไม้อ๋อเขาเรียกบ้านขอนไม้นะ
บ้านขอนไม้เดี๋ยวซูมให้ดู
เออที่เป็นเป็นปูนแล้วก็มีข้างบน ที่นั่งกินอะไรนะอันนั้นเขามีห้องน้ำในตัวเลยเนาะ อันนั้นเท่าไหร่คืนเท่าไหร่นะ
ก็สองพันราคาเท่ากัน
อ๋อสองพันละครับ
บ้านขอนไม้ราคาสองพัน
ถ้างั้นโอเคอันนี้ ไม่ไม่ได้เต็นท์ ก็เลยไม่ไม่ไม่พักนะ โอเคขอบคุณมากครับ ม่อนอิงดาวเชียงใหม่ ศูนย์แปดหกสองหนึ่งหกเจ็ดสี่ศูนย์ห้าสามารถที่จะโทรมาติดต่อสอบถามแล้วก็จองห้องพักได้นะ วันนี้เป็นวัน ไม่ใช่วันหยุดแต่ว่าลูก นักท่องเที่ยวมาจอง ที่เป็นเต็นท์โดมเนี่ยเต็มหมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นเต็นท์ผ้าแบบนี้ ยังเหลืออีกเยอะเพียบเลย แต่ถ้าเป็นหลังหลังก็เต็มเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นห้องก็ยังเหลืออยู่แค่สองห้อง โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับ ถ้าเป็นวันหยุดผมว่าถ้าจองไม่ทันหรอฮะวันหยุดต้องต้องจองระยะยาว ยิ่งหน้าหนาว ผมคิดว่าหน้าหนาวเนี่ยคง ถ้าจองช้าก็คงไม่ได้ที่พักนะครับ เพราะนั้นอยากจะมาเที่ยวยังไงก็ต้องจองแต่เนิ่นๆ ไม่งั้นท่านก็จะไม่ได้บรรยากาศลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านนู้น ครับตรงนี้ก็เป็นตรงที่ นั่งพักผ่อนนั่ง พบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงนะครับ นั่งทาน หมูกระทะนะครับ ตรงบริเวณนี้ ตอนกลางคืน พอมืดมาก็มีแสงไฟให้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยแถวนี้ เดินมาชมถ่ายรูปตรงนี้
วิวจากด้านบนที่นั่ง กลางแจ้ง ตากอากาศเวลากลางคืนครับตรงนี้เผอิญเขาย้ายเข้าไปด้านในร่มเพราะมีฝนตกมองลงไปข้างล่างเนี่ย บรรยากาศ ก็ค่อนข้างดีครับเห็นที่พักเป็นทั้งเต็นท์ที่เราได้บรรยายมาและก็เป็นบ้านปูน จะมีเป็นชั้นๆลงไปนะครับ นับได้ หนึ่งสองสามสี่สี่ชั้นถึง ถึงพื้นที่ ล่างสุดของน่าจะเป็นพื้นที่ของก็ คงไม่เหงาฮะถ้ามาพักเนี่ยมีเพื่อน
คึกคืนดีน่าดูเนี่ยนะ
คึกคืน
กินสังสรรค์กัน หมูกระทะ
ระยะห่างเต็นท์กันก็แค่หนึ่งเมตรจุดห้า
อ่า
หนึ่งจุดห้าเมตร
นี่
ไม่เหงาแน่นอน เตรียมกิจกรรมมาสำหรับคนที่ต้องการ ออกมาเที่ยว กลางธรรมชาติ
นี่นี่โอ้บรรยากาศด้านหลัง วิวสวยๆอย่างนี้น่ามาเที่ยวไหมครับท่านผู้ชม นี่อากาศด้านหลัง
คอมเมนต์ได้นะครับใครอยากมาเที่ยว
โอ้โห
เคยมาเที่ยวหรือยัง
สวยๆสวยๆเลยนะครับด้านหลัง อืม
ถึงแม้จะเป็นดอยก็มีไฟฟ้าใช้นะครับ เราสังเกตว่า เอ่อไม่แน่ใจว่าเป็นโซลาร์เซลล์ มีเสาไฟฟ้าเป็นเสาไฟฟ้า
นี่นี่ไฟฟ้า
ไฟฟ้าเข้ามาถึง
ไม่ใช่โซลาร์เซลล์ ไฟฟ้าถึงอยู่แล้ว เขา จัดโซนจัดระเบียบมารีสอร์ทที่พักที่เป็นเต็นท์ได้ผมว่าได้สวยงามนะครับเป็นระเบียบ เป็นระเบียบแล้วก็เรียบร้อยด้วยได้วิวได้บรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ น่ามาเที่ยว ที่ม่อนแจ่มนี่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงมาครับบรรยากาศที่ม่อนอิงดาวนะครับที่เป็น ที่พักนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมาเที่ยวแล้วก็พักผ่อนนะครับที่ม่อนอิงดาว ก็สามารถที่จะติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้ อุณหภูมิเท่าไหร่นะยี่
ตอนที่เช็คล่าสุดเมื่อสัก
เช็คล่าสุด
สิบนาทีที่แล้วยี่สิบสามตอนนี้น่าจะต่ำลงแล้วครับน่าจะยี่สิบได้
อ๋อ ใช่รู้สึกว่าเย็นๆเหมือนกันนะครับ ครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ
ครับ